เขียนชื่อเสร็จแล้วต้องอ่านชื่อเป็นด้วยนะลูกอ่ะครูพูดอะไรไป เขียนสูตรได้แล้วต้องอ่านชื่อได้ด้วยนะครับ การอ่านชื่อยิ่งง่ายแห้งง่ายก็อ่านเขียนสูตรไปเลยลูก การอ่านชื่อใช่ไหมเราก็อ่านตามที่เราเขียนนั่นแหละ นะครับ เราเขียนโลหะก่อนเราก็ อ่านโลหะ อ่านโลหะก่อนนะครับ อ่านโลหะยังไงอ่ะ ก็เห็น แอล ไอ ก็อ่านว่าลิเธียม เห็น N เห็น เอ แอล ก็อ่านว่าอลูมิเนียม เห็น เอ็ม จี ก็อ่านว่าแมกนีเซียม คือไม่ไปสนใจอ่ะ เห็นอะไรอ่านตามนั้นโลหะ ส่วนอะโลหะนะครับ ตามด้วยอะโลหะ อะโลหะให้เปลี่ยนเสียงท้ายเป็น ไอ ดี อี คือให้เปลี่ยนเสียงท้ายเป็น I อะโลหะอะไรบ้างอ่ะ ตารางธาตุคุณครูไปไหน อ้าว ตารางธาตุนี่อะโลหะ เอาหมู่เจ็ดก่อนก็แล้วกัน นะครับ หมู่เจ็ด ฟลูออรีน ฟลูออรีน เวลาอ่านออกเสียงก็จะกลายเป็นฟลูออไรด์ ฟลูออรีนมันรอเรือใช่ไหมมันตัว R ก็จะเป็นฟลูออไรด์ คลอรีนก็เป็นคลอไรด์ โบรมีน ไม่ใช่โบรายนะนะทีเนี้ยโบมีนมีนมีนมอม้าหรือตัว M นะมันก็จะกลายเป็น โบรไมด์ ไอโอดีน ตัวดอเด็กตัว D ก็จะกลายเป็นไอโอไดด์ คลอรีนฟลูออรีนโบรมีน ไอโอดีนนะครับก็จะกลายเป็นฟลูออไรด์คลอไรด์โบรไมด์ไอโอไดด์ เอส อี ซีลีเนียม ซีลีเนียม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 ตัว N นะก็จะกลายเป็นซีลีไนด์ ซัลเฟอร์ก็จะกลายเป็นซัลไฟด์ออกซิเจนกลายเป็นอะไร ออกซิเจน กลายเป็นออกซิไจด์เสมอไหร่นะอย่าไปบอกใครว่ากลายเป็นออกซิไจด์นะลูกนะ ออกซิเจนเนี่ยเวลาเราอ่านเป็นพันธะ นะครับเคมีเวลามันเกิดพันธะเคมีที่มันอยู่เขียนอยู่ตรงท้ายนะครับเราจะอ่านว่าออกไซด์ นะ ออกไซด์ ตัดไปเลยพวกนี้เอาแต่ โอ เอ็กซ์ มาไม่ออกซิไจด์นะ ไม่เอาออกซ์ นะครับ ตัว I มาจากไหน อ๋อถูกแล้ว ไม่เอาออกซิไจ นะครับออกซิเจนไม่ออกซิ ไม่ออกซิไจ ไม่ใช่ไม่ใช่ G I N E แบบนี้นะ G I D E นะไม่ใช่นะเอาเป็นออกไซด์ นะครับ คุณครูเปิดไปดู ที่เราเขียนมาเมื่อสักครู่ นักเรียนก็จะอ่านได้ นี่ไง โซเดียม โซเดียมอะไรลูก คลอไรด์คลอรีนเป็นคลอไรด์ โซเดียมคลอไรด์ N L I ลิเธียม O อะไรนะ ออกไซด์ นะ โซเดียม คลอ ไรด์ R I D E เขียนไทยก็เหมือนกันทับศัพท์เลยลูก โซเดียม คลอไรด์ นะ ลิเธียมคุณครูไม่เขียนแล้วนะอ่านเลยเนาะ ลิเธียม ออกไซด์ เอ็ม จี แมกนีเซียม F ฟลูออรีนกลายเป็นฟลูออไรด์ แมกนีเซียมฟลูออไรด์ เอ แอล อะไรนะอะลูมิเนียมอลูมิเนียมอะไร ออกไซด์ ซี เอ แคลเซียมแคลเซียมอะไรนะ S ซัลเฟอร์เป็นซันซัลไฟด์แคลเซียมซัลไฟด์ตัวนี้ติดไว้ก่อน ตัวนี้ติดไว้ก่อนเดี๋ยวจะบอกว่าเป็นข้อยกเว้นอย่างไรนะครับ ถ้ามันเป็นกลุ่มไอออน อ่าน ชื่อกลุ่มไอออนไปเลยนะลูกนะ โซเดียม โอ เอช มันคือไฮดรอกไซด์ก็อ่านเป็นไฮดรอกไซด์ โซเดียมไฮดรอกไซด์ แมกนีเซียมไฮดรอกไซด์ อะลูมิเนียม ซัลเฟต มันชื่อซัลเฟตก็อ่านเป็นซัลเฟตไปเลย อะลูมิเนียมซัลเฟต นะครับ แมกนีเซียมซัลไฟด์ แมกนีเซียม ซัลเฟต นะครับแมกนีเซียมซัลเฟตตัวนี้ติดไว้ก่อนอีกแล้ว ติดไว้ทำไมนะครับเพราะ เขียนไว้ตรงนี้หน่อยลูกว่า ถ้าโลหะ ถ้าโลหะ เป็นธาตุ transition ถ้าโลหะเป็นธาตุ transition ให้อ่านประจุด้วย ให้อ่านประจุด้วยนะครับ ถ้าโลหะเป็นธาตุ transition ให้อ่านประจุด้วย อ่านยังไงหนูดูตรงนี้นะ ที ไอ โอ สอง มันเกิดจาก ที ไอ สี่ บวก จับกับ โอ สอง ลบ เพราะฉะนั้น ที ไอ ประจุมันคือ สี่ นะครับ ที ไอ ประจุมันคือ สี่ เวลาเราอ่านชื่อหรือเวลาเราเขียนชื่อเราจะเขียนว่า ที ไอ นี่คือไทเทเนียมนะ ที ไอ ไทเทเนียม แล้วเราก็จะเขียนวงเล็บตามด้วยเลขโรมัน เขียนวงเล็บตามด้วยเลขโรมัน แต่เวลาอ่านอ่านเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ไอ วี คือ สี่ ใช่ไหม เวลาอ่านจะไม่อ่านว่า สี่ ไม่อ่านว่า ไอ วี อ่านว่า โฟร์ ไปเลยนะครับ ก็จะเป็นไทเทเนียม โฟร์ ออกไซด์ ไทเทเนียม โฟร์ ออกไซด์ อ่ะ ตัวต่อไปลองดูซิ ซี ยู เอส โอ สี่ อันนี้จะยากหน่อยนะลูกเนาะ เพราะเราต้องคิดกลับว่ามันเกิดจากไอออนอะไร เอส โอ สี่ เนี่ย เอส โอ สี่ มันคือ สอง ลบ มันคือ สอง ลบ แล้วทำไม สอง ลบไม่มาเขียนตรงห้อยตรงนี้ ก็แปลว่ามันต้องเกิดการตัดกันระหว่าง สอง ลบกับ สอง บวก ไงมันถึงไม่ห้อยสักอันเลยนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็ต้องเกิดจาก ซี ยู สอง บวกที่มันไปตัดกัน ซี ยู สอง บวกที่มันไปตัดกัน เพราะฉะนั้น copper เนี่ย copper ก็ต้องเป็น สอง ใช่ไหม เวลาอ่านก็จะอ่านเป็น copper ห้อย วงเล็บตามด้วยไอออนเขียนเป็นโรมันแต่อ่านเป็นภาษาอังกฤษ copper two sulfate นะครับ copper two sulfate อ่านไอออนมันด้วยนะครับอย่างเช่นเหล็กอ่ะ เอาเป็น F E สอง โอ สาม กับ F E O สองตัวเนี้ยนะฮะ ชื่อไม่เหมือนกัน สูตรคล้ายๆกัน อย่างแรกหนูแยกให้ออก O ยังไงก็ต้องเป็น สอง ลบ เพราะอยู่หมู่หกใช่ไหม แล้วข้อสังเกต สองลบลงมาอยู่ตรงนี้ สามอยู่ตรงนี้คูณกลับขึ้นไป แปลว่าตัวแรกเนี่ย เอฟ อี ต้องเป็นสามบวก แต่ตัวเนี้ย O เป็นสองลบ แต่ O ไม่มาห้อยตรงเนี้ย แสดงว่าต้องเกิดการตัดกันของประจุนะครับ ตัดกันของประจุ ดังนั้นตัวแรกจะต้องเป็น เอฟ อี สามบวก ตัวที่สองเป็น เอฟ อี กี่บวก ถึงจะตัดกันได้พอดีเลย อ่า ใช่ เอฟ อี สองบวก เพราะฉะนั้นชื่อจะไม่เหมือนกัน เหล็กนะครับ เอฟ อี เนี่ยเวลาเขียนไม่เขียนว่าเหล็กนะ มันจะเขียนชื่อของมันคือ ion ไอออน นะครับ เดี๋ยวคุณครูเขียนภาษาอังกฤษก่อน ไอออน ไอออน เท่าไหร่เนี่ย ไอออน ทรี เรียนจำเลขโรมันได้ไหม หนึ่ง สองก็ ไอ ไอ สาม ไอ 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 สี่ ไอ วี ห้า วี หก วี ไอ อย่างเงี้ยจำได้อยู่เนาะ ไอออน ทรี ออกซิเจนก็กลายเป็นออกไซด์ ไอออน ทรี ออกไซด์ นะครับ ภาษาอังกฤษก็ทับศัพท์เลย I รอเรือการัน on นะครับ ทรี เรายังเขียนเป็นโรมันอยู่นะ แล้วก็ ออก ออกไซด์ นะครับ ไอออน ทรี ออกไซด์ ส่วนข้างล่างก็ต้องเป็นไอออนเท่าไหร่ลูก ไอออน ทู นะครับ ออกไซด์ โอเค นะครับ แล้วก็ นอกจาก transition นะครับ ดอกจันไว้ก่อนว่า transition จะต้องบอกประจุด้วยนะครับ transition จะต้องบอกประจุด้วย แต่มีธาตุ representative อยู่ตัวหนึ่งนะครับ ธาตุหมู่ A อยู่ตัวหนึ่ง ที่เวลาเขาอ่านแล้วเขาจะบอกประจุด้วย นั่นก็คือ พี บี เลตตะกั่วนะครับ เพราะเวลามันเกิดมันมันมันมีไอออนได้หลายค่า เขาก็เลย อ่ะ แก้ตัดปัญหาเลยก็คือบอกประจุมันด้วยนะครับ นอกจากที่เวลาเราอ่านชื่อได้เขียนสูตรเป็น มันมักจะมีโจทย์เวลาที่ อ่า เขาให้โจทย์เรามา เขาให้ชื่อ แล้วเรามาเขียนเป็นสูตรให้ได้ มันมีไหมในแบบฝึกนะครับ มี นี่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 นะครับ มีชื่อ แอมโมเนียมซัลไฟด์ ไฟดอเด็กกรันเนี่ยมันไม่ใช่ เอส โอ สาม สองลบนะ ถ้า เอส โอ สาม สองลบจะเป็นซัลไฟต์ ต่อเต่าการัน ถ้าซัลไฟด์การันมันคือ S สองลบธรรมดา แอมโมเนียมมันคือ เอ็น เอช สี่ บวก เพราะฉะนั้นเวลาคูณไขว้ประจุ แอมโมเนียมก็ต้องห้อยสอง S ห้อยหนึ่งไม่เขียนมันก็จะกลายเป็น เอ็น เอช สี่ เอ็น เอช สี่ ห้อยสอง S โซเดียม คือ Na ซัลไฟต์ต่อเต่าการัน เอส โอ สาม สองลบ Na หมู่หนึ่งบวกหนึ่ง นะครับหมู่หนึ่งบวกหนึ่งเวลาคูณไขว้ประจุ มันก็จะกลายเป็น Na นี่เอาประจุตัวนี้ไปไขว้ลงไป Na สอง เอส โอ สาม หนึ่งเราไม่มีวงเล็บไม่เขียน เนี่ย ถ้าเขาให้ชื่อมาเราก็ต้องเขียนสูตรเป็นด้วย นะครับจบเรื่องการอ่านชื่อสารประกอบไอออนิก